วันนี้นะคะไปอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนอกพื้นที่ค่ะเดี๋ยววันนี้มาถามพี่เขาหน่อยค่ะว่าปฏิบัติภารกิจอะไรกันบ้างค่ะ
อ๋อวันนี้ได้รับภารกิจได้ขนย้ายลูกรังครับผมมาทำถนนลาดยางให้กับชาวบ้านครับผมเพื่อให้ได้รับความสะดวกสบายครับผม
วันนี้ไปทดลองมาเป็นทหารภาคสนาม1วันค่ะ มาถึงก็มากินข้าวกับพี่ๆเขาที่วัดกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นที่พักชั่วคราวของพี่ๆทหารเวลาออกมาปฏิบัติงานข้างนอกค่ะ ก็เลยถือโอกาสออกไปหน้างานที่พี่ๆเขากำลังสร้างถนนให้กับชาวบ้านแถวนี้ด้วยค่ะลืมบอกไปเลยค่ะว่าที่ปายอยู่นะคะ คือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ที่จังหวัดเลยค่ะ และตอนนี้เรากำลังจะไปขนลูกลังเพื่อมาปรับพื้นถนนกันค่ะ
ดินลูกรังครับผม มาใส่ถนนลาดยางครับผมภูแก้วครับตรงบ่อลูกรังที่เราได้เปิดไปครับผมรวมๆแล้วไปกลับประมาณ10 กิโลครับ
บอกเลยนะคะว่าหน้างานจริงเนี่ยร้อนมาก ทั้งร้อนทั้งฝุ่นจากดิน แต่พี่ๆเขาสู้มากเลยค่ะทำงานไม่มีหยุดเลย วันนี้เนี่ยทำให้ปายได้รู้เลยนะคะ ว่าการสร้างถนนเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะ กว่าจะได้ถนนแต่ละสายเนี่ยมีหลายขั้นตอนกว่าที่คิดมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ได้ถนนที่มีคุณภาพ และทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และทำให้ปายได้รู้เลยนะคะ ว่านอกเหนือจากการปกป้องประเทศที่เป็นหน้าที่ของทหารแล้ว เรายังพร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ไปขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ